อยู่บ่น้อพ่อใหญ่ พ่อใหญ่อยู่บ่วะ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่
เออ
เฮ็ดหยัง
เปิดเข้ามาโลดบ่ล็อกดอก
ข้อยเปิดเข้าไปเลยดิเนี่ย
เปิดเข้ามา พี่พี่เข้ามาโลด ยังมาขายอีกเนาะยายนี่บาดนี้เนาะแต่ละมื้อละเว็น สรรหาแต่แนวมาขายให้ มามาเข้ามา
พ่อใหญ่ โอ้ย เฮ็ดหยังพ่อใหญ่
โอ้ยซักผ้ามันยังแล้วมันเศร้าเมื่อยนี่
ซักผ้าของตะแล้วบ่
แม่น
โอ้ยฮ้อนคักละย่างผ่าแดดมาหาเจ้าก็ละคิดฮอดเจ้า
ขายหยังล่ะบัดนี้
โอ้ย ข้อยมีหมากม่วง มีหมากม่วงแหมพ่อใหญ่ ยังถุงหนึ่งพอดี ข้อยคิดฮอดเจ้า ผู้ใดถามซื้อข้อยก็บ่ขายให้เด้พ่อใหญ่ ย่างกายบ้านเขาก็บ่ถามให้ เขาก็บ่ขายให้ เจ้าถามเขาอยู่ ฮ้องแตกสวดๆ อยู่
บ่ขาย
ข้อยคิดฮอดเจ้า
เอ้า
ข้อยฮักเจ้า ข้อยอยากให้เจ้าได้กินพ่อใหญ่ ยังอยู่ถุงเดียวนี่ล่ะพ่อใหญ่ ถุงละ 20
20 บาท
แม่น ถุงละ 20 เอาพ่อใหญ่ เอาบ่
โอ้ย มาฮอดหม่องก็สิได้เอาซะเนาะ
โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อพ่อใหญ่ ผู้ใดถามซื้อข้อยก็บ่ขายให้ ย้อนข้อยคิดฮอดเจ้า เหลียวเห็นแต่หน้าเจ้าอ่องมองอ่องมองอยู่พ่อใหญ่ โอ้
ถุงอะไรก่อน
ถุงละ 20
มันแซวบ่เนาะบัดนี้
ถุงละ 20 พ่อใหญ่ โอ้ย ฮ้อนแดดคัก แดดก็คักคัก
โอ้ย มีใบเดียวนี่ มาหามาทอน
โอ้ ใบพันเลยบ่พ่อใหญ่
เหลือใบเดียวนั่นละ
โอ้ ใบพันละมึงพ่อใหญ่ เดี๋ยวหาเงินทอนก่อนเด้อ
หาเบิ่ง หาเบิ่ง
หาเงินทอนก่อน เอาหมวกไว้ก่อน มาเนาะ เงินทอนข่อยมีบ่เนาะ โอ้ย เบิดเนื้อเบิดคิงข่อย ข่อยฮ้องตะขายมาได้จักอัน ฮ้องก็ขายมาได้สามถุง มันจะเป็นถุงที่สี่ ฮ้องก็ได้ 60 บาทพ่อใหญ่
โอ้ย มีมาทอนบาทนี้
เอาจังซี่ เอาจังซี่เนาะพ่อใหญ่ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เงินก่อน เดี๋ยวมันสิเหี่ย เหี่ยเงินก่อน เดี๋ยวมื้อรุ่น มื้อรุ่นข่อยสิมาหาเจ้าอีก ข่อยสิคิดฮอดหน้าเจ้า อ่องมองอ่องมองอ่องมอง แล้วข่อยก็สิมาหาเจ้า มื้ออื่นแม่ข่อยสิมาทอนให้เจ้า เอาไว้หลังเงินพัน เดี๋ยวมื้ออื่นข่อยสิมาทอนให้เจ้าเนาะพ่อใหญ่เนาะ เอาเมียกันเด้อพ่อใหญ่ เอาเมียกันเด้อ
มาทอนให้ดีเด้อ
มื้ออื่น มื้ออื่น มื้ออื่นข่อยสิมาทอนให้เจ้า ไปกันเด้อพ่อใหญ่ ขอบคุณหลายๆ จ้า ลาภปากหมานปากแฮงเอ้ย ได้ใบพันพ่อใหญ่
เนาะ เงินทอนสิบ่ทอนให้บัดนี้ สิมาทอนให้อีหลีบ่น้อมื้ออื่นบัดนี้ โอ้ย จั่งใดน้อ คือบ่น้อบัดนี้ มาทอนข้อยอีหลีเด้อมื้ออื่น เอา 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 คือแล่นไวแท้บัดนี้ ฟ้าวไปไสล่ะหั่นน่ะ คือแล่นไวแท้บัดนี้ โอ้ ยายนี่
เดี๋ยวข้อยสิมาคืนให้เจ้าเด้อพ่อใหญ่ เดี๋ยวข้อยสิมาทอนให้เจ้า มื้ออื่นพุ้นละ ข้อยไปก่อน ข้อยไปก่อน